สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสนุกตรงลานกิจกรรม นะครับ ที่เมืองทองธานีนะ ออกประตูสี่นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็เป็นสถานีเมืองทอง Impact เมืองทองนะครับ ทุกคน สถานีเมืองทองจะอยู่ด้านนอกนะครับ ตรงที่เราเปลี่ยนสถานี มาด้านใน ด้านในตรงนี้ก็คือ Impact เมืองทอง ตรงนี้นะครับก็เป็นงาน อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ สวนสนุกนะครับ ชื่องานนี่ ตรงนี้เป็นชื่องานนะครับ ถึงวันที่ห้าธันวาคม ตรงนี้เป็น Challenger เมืองทองนะ โห คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมากเลยนะทุกคน งานใหญ่อยู่นะทุกคน ใครจะมาตามบ้างก็มาได้นะครับ วันที่ห้าธันวานะครับ วันสุดท้ายนะ ลองมาดูได้นะครับทุกคน อันนี้เป็นแก้วเก็บความเย็น เสื้อนะครับ เป็นเสื้อ เสื้อแฟชั่นนะ ในตรงนี้เป็นรถไฟฟ้านะทุกคน มีไวกิ้งด้วยนะครับ มีไวกิ้งแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์เห็นไหม ไกลๆอ่ะ ตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะครับ โซนของกินจะอยู่ด้านในนะทุกคน เกงแฟชั่นนะทุกคน ตรงนี้เป็นรองเท้าใส่ในบ้าน รองเท้าใส่ในบ้านนะครับทุกคน และนี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศของ งาน นะครับ ก็มีถึงวันที่ห้านะฮะ ใครจะมาก็มาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับด้วยรถไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ ทางไปรถไฟฟ้าของเรานะครับ ก็จะอยู่ทางนี้เลย